วานนี้นะคะ เรื่อง The Room ค่ะ เปิดตัวที่ Central World นะคะ อย่างที่ทราบช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเคอร์ฟิวเบาๆค่ะ ก็การเปิดตัวภาพยนตร์หรือว่างานบันเทิงต่างๆ ก็จะเลื่อนเวลานะคะล่นมาให้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อวานนี้ก็เปิดค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะ ก็ไปเจอพี่บีมกวีค่ะแหมจริงๆ แล้วก็พี่แจ๊คกะลีนพี่บีมนี่ก็จริงๆ เป็นติ่งค่ะ เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่สมัย ดี ทู บี นะคะ ก็ติดตามพี่บีมมาตลอดจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันเกิดที่ผ่านมาพี่บีมกับพี่ออยนะคะ ก็เหมือนเปิดตัวแล้วก็มีข่าวว่าจะแต่งงานกันเนี่ยเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เปิดตัวภาพยนตร์ค่ะ ก็มีช่อดอกไม้นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่พี่บิ๊ก ดี ทู บี ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ทำเอาตื้นตันกันเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังคิดถึงพี่บีมแล้วก็พี่แดนอยู่นะคะ ว่าแล้วเราไปดูข่าวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่บีม Happy Birthday to you ปีที่แล้วเอาหมอนไปให้
To you เออปีนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็วันเกิดพี่บีมพี่อยู่กับพี่ออยหนูก็แบบ
ปีนี้มายังไม่มาเลย
อะไรนะ
มายังไม่มาเลย
บาดใจไม่ได้แซวเล่น
รักไม่จริงอ่ะ ไม่เชื่อหรอก ผมตามนะไอจีอ่ะ
ถอดรองเท้า โอ๊ย สงสาร
ผมเหรอไม่น่ากลัวหรอกไปดูด้วยกันมา เดี๋ยวผมคอยปลอบ
พี่ออยมาเปล่า
<laughs>
เป็นไงบ้างคะหนังผีเรื่องนี้เออ่
อาผมว่ามันเป็นบทที่แปลกอ่ะแบบมันเหมือนแบบเราไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน
อืม
แล้วก็มันคงจะฉีกจากที่ทุกๆเรื่องที่เคยดูมาครับ
ค่ะ
มันอาร์ตมาก <laughs> จริงๆ ต้องลองดูต้องลองดู
พี่บีมเมื่อไหร่แต่งพี่ออยคะ
ยังคือตอนนี้หลายคนชอบคือคิดว่าแบบออกงานแล้วแบบมาถามว่าจะแต่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
กดดัน
คือไม่ใช่นะ ยังยังไม่มีนะไอเดียนี้
เดี๋ยวดูตาดูตา
เป็นประกายเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายังไม่แต่งนะ
ได้ได้ได้ก่อนได้
อืมเขายังไม่เขายังไม่จริงๆคนก็ความพร้อมตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่พร้อมเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็
นี่สร้างนานไปนะคะ
ก็ทำไปเรื่อยๆแหละก็เอ่อมีนู่นมาปะนี่มาปะ
วันนี้จริงๆมีช่อดอกไม้ด้วย
วันนี้ก็แฟนคลับเอาช่อดอกไม้มาให้
เอาค่ะ ช่อไหนคะ
แต่ว่ามีช่อหนึ่งเป็นช่อพิเศษมากเลยครับวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ปะคะ
ก็สำหรับแฟนคลับขอบคุณมากครับเท่านี้
ช่อนี้คือจากคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ของของบิ๊กนะครับ คุณพ่ออุดม คุณแม่ยุภา กิตติกรเจริญนะครับ
คือมันทำให้เรานึกถึงสมัยก่อนที่เราไปตามข่าวด้วย
ก็รู้สึกรู้สึกดีดีจังเลยอ่ะคุณแม่
รู้สึกไงบ้างคะที่คุณพ่อคุณแม่บิ๊กยังคิดถึง
คุณพ่อแม่ช่วงช่วงนี้ผมก็ยุ่งเหมือนเดิมครับ ผมไม่รู้จะอ้างยังไงครับ มันงานเมื่อตอนปลายปีก็ไม่ได้ไป เพราะว่าอยู่อังกฤษนะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับที่ยังนึกถึง นึกถึงผมนึกถึงแบบว่า
นึกถึงแดนด้วย
เออ นึกถึงแดนด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากมากครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะไปหานะครับ
ความผูกพันเนาะ
เออ
พูดไปน้ำตาก็จะไหลไป
ครับ
ดี ทู บี จะมีคอนเสิร์ตไหมคะ
เออไม่รู้ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าเผื่อมีก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็รู้กัน ถ้าไม่มีก็อีกนานเลย <laughs> ถึงจะรู้
ตามหนังติดตามละครไปก่อนเนาะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับพี่บีมนะพี่บีมไปวงรวมก่อน
ได้จ้า
รักพี่บีมนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็รอติดตามผลงานของพี่บีมกวีนะคะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีละครทางช่องไทยทีวีกับเราด้วยนะคะ ตอนนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าค่ะจะพาไปดูนะคะ เปิด